เวลา17นาฬิกา30นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมนหลวงหน้าพระปราศรีศิริพรวัดเทพศิรินทราวาสพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมงวิริยังศิรินทรโรอดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารและอดีตประธานสงฆ์คณะธรรมทูตในประเทศแคนาดามรณภาพเนื่องจากติดเชื้อในกระแสะเลือดเมื่อวันที่22ธันวาคม2563 สิรีอายุ100ปีเศษพันษา80 สมเด็จพระยานวชิโรดมริยังสิรินทารเดิมชื่อวิรยังบุญทีกุลเกิดวันที่7มกราคม2463ที่จังหวัดสระบุรีเป็นบุตรของขุนเพนผาชนารมกับนางม่านบุญทีกุลเมื่ออายุ11ขวบเข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดสุปัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นบิดามารดาส่งให้ไปอยู่วัดกลางหรือวัดนารายมหาราชจังหวัดนครราชสีมาเมื่ออายุ14ปีพระอาจารย์กงมาจิรบ,บุญโยจึงนำบวชเป็นชีปะขา และเมื่ออายุ16ปีบปรรพชาเป็นสาม,มนเณรนวัดส,สุดทธจินดาจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กุมาเจราบปุญโยสอนวิชากรรมฐานและติดตามไปปฏิบัติกรรมฐานเดินทุดงในพื้นที่ธุรกันดาลต่อมามีโอกาสฝึกปฏิบัติข้อวัดต่างๆกับพระอาจารย์ฟัน่นอาจารโรนวัดป่าสัทธารามจังหวัดนครราชสีมาและในปี2484 อุปสมบทณวัดสายงามอุทกสีมากลางทะเลจังหวัดจันทบุรีโดยมีโอกาสศึกษาพระธรรมวินยัยข้อวัดและการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระอุปถากรวมระยะเวลาถึง4ปี ระหว่างนั้นได้บันทึกคําสอนของหลวงปู่ม่นภูริธาโตแล้วนํามาเผยแพ่แก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโตไทยตลอดระยะเวลาที่ดํารงตนใต้ร่มกาสาวพัทสมเด็จพระยานวาชิโรดมวิริยังสิรินทโรเป็นพระนักปฏิบัติสมถะมิปัสนากรรมฐาน พัฒนาสังคมการศึกษาและงานเผยแพร่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรรมโบบำรุงพระพุทธศสรราสนาอย่างต่อเนื่องเช่นสร้างวัดในประเทศ15แห่งสร้างวัดไทยในประเทศแคนาดา6แห่งสร้างวิทยาลัยสงฆ์2แห่งสร้างพระวิริะโมงคลมหาเจดีย์ศีรัตธนโกสิน และพระพุทธมงคลทำสีไทยนวัรมงคลเผาบุญญนนทาวิหารตลอดจนสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยอาคารโรงพยาบาลสถาบันต่างๆเช่นสถาบันพลังจิตตาาุภาพเพื่อสอนหลักสูตรการทำสมาธิให้แก่ประชาชนมีสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดจนมีผลงานหนังสือทั้งอย่างได้รับรางวัลและประกาศกีติคุณเป็นจำนวนมาก